สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้ค่ะเป็นคลิปที่สมัยจะมาพยากรณ์ดวงชะตาในช่วงครึ่งเดือนแรก ประจำเดือนมิถุนายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นั่นก็คือในช่วงวันที่ หนึ่งถึงสิบห้า มิถุนายนนั่นเองนะคะ เราก็มาเช็คมาวางแผนดวงชะตากันเลยนะ มาวางแผนชีวิตกันล่วงหน้าเลยนะคะว่าจะเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นบ้าง มีเรื่องราวดีๆอะไรเกิดขึ้น และมีเรื่องใดที่ต้องระมัดระวังค่ะ และคิวนี้นะคะก็เป็นคิวของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีตุลค่ะ ชาวตุลท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีตุลก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือยังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเอง ก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะผู้ที่เกิดในราศีตุลนั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก ตุลาคมจนถึงวันที่ สิบห้า พฤศจิกายนโดยประมาณค่ะ โอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เรามาเช็คกันเลยสำหรับชาวลัคนาราศีตุลว่าในช่วงครึ่งเดือนแรก หนึ่งถึงสิบห้า มิถุนายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ ดวงชะตาของคุณจะมีเกณฑ์เป็นอย่างไรบ้างค่ะ ชาวลัคนาราศีตุลนะคะ คุณถือว่าเป็นราศีธาตุลมนะ และคุณมีดาวพระศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือน เป็นดาวประจำตัวค่ะ ในช่วงก่อนหน้านี้นะคะ นั่นก็คือในช่วงเดือนพฤษภาคมนะ ชาวลัคนาราศีตุลบางคนก็ยังมีความกังวลใจเกี่ยวกับเรื่องของเงินเงินทองทองอยู่บ้างนะคะ แต่ในช่วงเริ่มต้นเดือนมิถุนายนมานี้นะคะ คุณจะมีข่าวดีด้านการเงินเข้ามาค่ะ ใครที่ทำธุรกิจทำกิจการนะคะ มีร้านค้าเป็นของตัวเองจะมีโอกาสในการหยิบจับเงินก้อน การค้าการขายก็จะเริ่มดีมากขึ้น มีข่าวดีทางการเงินเข้ามานะคะ หมุนเงินได้คล่องตัวนะ แต่ต้องบอกอย่างนี้ค่ะ สำหรับชาวลัคนาราศีตุลคะ จะเป็นช่วงจังหวะที่งานเหนื่อยมากขึ้น เป็นจังหวะที่คุณจะต้องทำเยอะขึ้น ถึงจะได้เงินมามากขึ้นนั่นเองนะ เพราะฉะนั้นสมัยมองว่าในช่วงครึ่งเดือนแรก หนึ่งถึงสิบห้า มิถุนายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้จะเป็นจังหวะที่ชาวลัคนาราศีตุลมีพลังนะคะ มีอารมณ์ มีไฟในการจัดการงานหลายๆสิ่งหลายๆอย่าง บางคนนะคะ รับผิดชอบหลายหน้าที่ รับผิดชอบหลายจ็อบ รับผิดชอบหลายภาระ คุณก็จะกระตุ้นตัวเองนะคะ มีความสามารถในการหาเงินมากยิ่งขึ้น และไม่พอเท่านั้นนะ ชาวตุลท่านที่มีธุรกิจมีกิจการนะคะ จะเป็นจังหวะที่มีออเดอร์จากลูกค้าเข้ามามากขึ้น มีลูกค้าใหม่ๆเข้ามา มีข่าวดีในด้านการเงิน แต่ต้องระมัดระวังเรื่องรายจ่ายด้วยนะคะ จะมีรายจ่ายเยอะเช่นเดียวกันค่ะ มีเกณฑ์ที่จะจ่ายไปกับเรื่องของสุขภาพ มีเกณฑ์ที่จะจ่ายไปกับหนี้สินเก่าๆ จ่ายไปกับบุตรบริวาร เป็นค่าใช้จ่ายเกี่ยวข้องกับการเอ่อเลี้ยงลูกนะคะ ค่าเรียนพิเศษ เปิดเทอมนะคะ หรือว่าค่าใช้จ่ายอื่นๆ จิปาถะภายในบ้านลักษณะนี้ ก็ต้องรู้จักวางแผนการเงินของตัวเองให้ดีด้วยนะคะในด้านการงานของชาวลัคนาราศีตุล คุณมีเกณฑ์ที่จะได้เริ่มโปรเจกต์ใหม่ๆ คุณมีเกณฑ์ที่จะได้พัฒนางาน คุณมีเกณฑ์ที่ตัวคุณจะไม่อยู่นิ่งค่ะ ถ้าตัวคุณอยู่นิ่งสมองคุณจะคิดและคุณจะหาไอเดียและอยากจะเริ่มตรงนั้น อยากจะทำตรงนี้ อยากจะลองทำสิ่งใหม่ๆ เป็นจังหวะที่ชาวลัคนาราศีตุลนั้นมีความกระตือรือร้น และมีความทะเยอทะยานอย่างมากเลยนะคะ อย่างที่บอกไปว่าคุณมีพลังมากนะคะ ชาวตุลนะ เป็นเกณฑ์ที่จิตใจของคุณจะผูกติดกับการงาน จิตใจความรู้สึกความนึกคิดจะมีเรื่องให้คิดมาก จะมีเรื่องให้เครียด บางคนอาจจะต้องเอ่อคิดเรื่องราวหลายสิ่งหลายอย่างก่อนนอน บางคนเก็บไปฝันเลยก็มีนะคะ บางคนก็อาจจะมีในเรื่องของภาระเก่าๆมากมายที่ทำให้คุณเอ่อวิตกหนักในช่วงนี้นะคะ แต่อยากจะบอกชาวตุลสักนิดนึงค่ะ เรื่องต่างๆนานาที่มันผ่านเข้ามาในชีวิตคุณหรือมันเพิ่งจะเกิดขึ้นหรือมันเริ่มจะมีเข้ามาก็ตามแต่นะคะ ชาวลัคนาราศีตุลต้องใจเย็นๆ บางทีเรื่องราวเนี่ย เอ่อถ้าจะสมมุติเป็นตัวเลขนะ ปัญหามันอยู่ระดับห้า แต่คุณชอบคิด คุณชอบเครียดมากจนเกินไป คุณจะมองว่าปัญหานี้มันคือระดับสิบ คุณจะมองว่าสิ่งที่มันเข้ามา โอ้โห มันใหญ่โตจังเลย มันเครียดมากเลย จะทำยังไงดี อย่าแบบ อย่า อย่าคิดแบบนั้น อย่าพยายามคิดลบแบบนั้นนะ อันนี้ต้องเตือนชาวลัคนาราศีตุลไว้ ให้คุณมองในแง่บวก อันไหนที่มันเกิดขึ้น อันไหนที่มันเป็นปัญหา ค่อยๆแก้ ค่อยๆจัดการ อ่ะ โอเค ในเมื่อวิธีนี้เราทำไม่ได้ เราลองอีกวิธีหนึ่งดูซิว่าได้ไหม ลักษณะนี้นะคะ ค่อยๆคิดใจเย็นๆนะ สำหรับชาวตุลนะคะ ชาวลัคนาราศีตุลมีเกณฑ์ที่จะได้ติดต่อกับสถานที่ราชการ มีเกณฑ์ที่จะได้ติดต่อกับสถาบันการศึกษา หรือจะเป็นจังหวะที่คุณนั้นจะได้เรียนรู้สิ่งใหม่ และต้องบอกชาวตุลแบบนี้ค่ะว่าในช่วงครึ่งเดือนแรกนี้ยังถือว่ามีความโชคดีในด้านการงานและการเงินเข้ามาสู่ตัวคุณนะคะชาวลัคนาราศีตุลจะได้รับโชคจากแดนไกล มีเกณฑ์ที่จะได้งานได้ผลประโยชน์จากทางไกล เพราะฉะนั้นใครที่ทำงานที่เกี่ยวข้องกับออนไลน์ ต่างประเทศนะคะ สื่อโฆษณาต่างๆ หรือต้องติดต่อกับหน่วยงานที่อยู่ทางไกลทางต่างจังหวัด มีลูกค้าอยู่ทางไกลลักษณะนี้ค่ะ จะมีมุมที่ดีมากยิ่งขึ้น ใครที่เป็นพนักงานประจำ พนักงานบริษัท พนักงานออฟฟิศ ถ้าได้ไปทำงานต่างถิ่นต่างแดนต่างบ้านเกิดของตัวเองก็จะมีโอกาสก้าวหน้า มีเกณฑ์ที่จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ มีเกณฑ์ที่จะประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน ท่านใดที่ทำธุรกิจพยายามส่งออก พยายามขายให้กับลูกค้าที่อยู่ไกลๆนะ อย่างเช่นการขายออนไลน์ก็จะเป็นลักษณะของการขายให้กับลูกค้าที่อยู่ได้ เอ่อ ที่อยู่ทั่วประเทศเลยในทุกจังหวัดเลย ลักษณะนี้จะส่งผลดีต่อคุณอย่างมากเลยทีเดียวค่ะ ในจังหวะครึ่งเดือนแรกนี้นะคะ ด้านจิตใจของชาวลัคนาราศีตุลมันเหมือนกับมีบางอย่างที่คุณเปิดเผยไม่ได้ มีบางอย่างที่คุณต้องซุ่มเงียบนะคะ ต้องแอบซ่อน ต้องปกปิด อาจจะเป็นความลับส่วนตัว หรืออาจจะเป็นเรื่องราวที่คุณมีความลับกับแฟน หรือเป็นเรื่องของการงานที่คุณซุ่มแอบทำโปรเจกต์อะไรบางอย่าง แอบเรียนรู้แอบศึกษาที่ไม่อยากจะบอกใคร เป็นลักษณะของการซุ่มเรียนรู้ซุ่มทำลักษณะนี้นะ มันจะมีเกณฑ์เกิดขึ้นได้กับชาวลัคนาราศีตุลบางคนค่ะ ในด้านสุขภาพนะคะ ในจังหวะครึ่งเดือนแรกนี้มีเกณฑ์ที่คุณจะได้ใช้จ่ายเงินไปกับเรื่องของสุขภาพ ถ้าไม่ใช่ตัวเองก็เป็นการจ่ายเงินไปกับคนในครอบครัว มีคนในครอบครัวเจ็บไข้ไม่สบาย หรือเป็นช่วงที่คุณได้ไปตรวจสุขภาพนะคะ ไป check up ร่างกายลักษณะนี้นะเอ่อชาวลัคนาราศีตุลต้องพยายามดูแลสายตานะคะ อาจจะมีการตาล้า เวลาเราจ้องหน้าจอโทรศัพท์ เวลาเราจ้องหน้าจอคอมพิวเตอร์นานจนเกินไป อาจจะมีเรื่องของตาล้าเกิดขึ้น แล้วก็ต้องระมัดระวังช่องปากช่องท้อง อาหารการกินนะคะ มีเกณฑ์ที่จะเกิดอาหารเป็นพิษ หรือแผลในปากอะไรลักษณะนี้นะคะ ก็ดูแลสุขภาพของตัวเองด้วยนะคะชาวลัคนาราศีตุลระมัดระวังที่ตัวคุณนะคะ จะซุ่มซ่ามจะเผลอทำของพังทำของเสียหาย ทำแก้วแตกทำของพัง ทำกระจกแตกนะคะ ทำจานตกอะไรอย่างเงี้ยนะ ช่วงจังหวะนี้เนี่ยก็พยายามมีสติสักนิดนึงนะคะ หรือถ้าคุณไม่ได้ทำก็มีเกณฑ์ที่คุณจะเจอกับของเสียของพังภายในบ้าน เป็นเครื่องใช้ไฟฟ้า เป็นอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ที่คุณใช้งานเป็นประจำ เป็นโทรศัพท์มือถืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ที่คุณต้องเสียเงินเพื่อที่จะบำรุงรักษาอุปกรณ์เหล่านั้นนะ มันมีเกณฑ์ที่จะได้ใช้จ่ายกับอุปกรณ์เทคโนโลยีกับเครื่องใช้ไฟฟ้านะคะ มีเกณฑ์ที่จะได้ใช้จ่ายไปกับสิ่งที่เอ่อมันจำเป็นในในชีวิตประจำวันของคุณลักษณะนี้ค่ะนะ ก็ต้องดูแลเรื่องอุปกรณ์ของใช้ของตัวเองด้วยค่ะ ในช่วงปลายเดือนนะคะ อันนี้ขอพูดไปถึงช่วงปลายเดือนสักนิดนึง ดาวพระศุกร์ซึ่งถือเป็นดาวประจำตัวของชาวลัคนาราศีตุลได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดี อยู่ในเรือนมรณะ ดาวพระพุธเองก็เป็นเกษตราธิบดี อยู่ร่วมกันกับดาวพระอาทิตย์นะคะ ซึ่งดาวพระอาทิตย์เป็นราชาโชค แม้ว่าดาวพระศุกร์จะอยู่ในเรือนมรณะ คุณก็ไม่ต้องตกอกตกใจไปนะ ชาวลัคนาราศีตุลต้องพยายามดูแลสุขภาพของตัวเอง และมีเกณฑ์ที่คุณจะได้โชคจากทางไกล มีเกณฑ์ที่คุณจะได้เดินทาง เคล็ด เอ่อ การแก้ การแก้เคล็ดง่ายๆเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพเลยให้เดินทางนะ ชาวตุลการเดินทางไม่ใช่เดินทางระยะใกล้นะ หมายถึงว่าให้เดินทางระยะไกลข้ามจังหวัดลักษณะนี้นะคะ ก็จะเป็นการแก้เคล็ดที่ดีค่ะ คร่าวๆประมาณนี้สำหรับชาวลัคนาราศีตุล สมัยก็ต้องขออวยพรอวยชัยให้ชาวตุลทุกคนทุกท่าน ประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ